ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
เห็ดไผ
ฮะ อันใดก่อ
เห็ดไผ
เห็ดไผ เห็ดไข่
เห็ดไข่
เออ มันบ่มีเห็ดไผทั้งนั้น เพราะมันเป็นเห็ดไข่ แม่นบ่ครูบา
แม่น
เออ แจ่วเห็ดไข่ครับ แต่ว่ามื้อนี้จะบ่ได้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็ดไข่จะบ่ได้ปิ้งบ่ได้ย่างครับ เปลี่ยนเป็นนึ่ง เอาความหอมจากละอาย ละอองน้ำมาต่อไปมื้อเนี้ย แม่นๆ เอา อันนี้เป็นหัวหอม
หัวหอม
หัวหอมกระเทียมครับ หัวหอมกระเทียม ใส่ลงไปเลย เฮาจี่มาแล้ว นี่ ใส่หัวหอมลงไป ใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมบักพริก อ่ะ ส่วนกดโขลกเลย เออ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะใส่หอมนำจักหน่อย นี่ เป็นจั่งใด
หอม
จี่แล้วหอมเลย
แม่น
นี่ เอา จี่ลงหอมๆ แบบนั้น เดี๋ยวต่อไปเห็ดไข่ลงไปครับ นี่ เห็ดไข่ลงไปหอมๆ เดี๋ยวเฮาจะตำใส่กันอีกรอบนึง อ่ะ ตำไปเรื่อยๆ ครับ เครื่องปรุงบ่ต้องใส่หยังหลาย ผงนัวแบบเน้นๆ พอบ่นะ
พอ พอ
พอ เอา น้ำปลาลงไปครับ นี่ อันนี้แล้วแต่ผู้มักครับ แต่ว่าของผมมันขาดน้ำปลาร้าบ่ได้ เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำปลาร้าลงไปอีกหน่อย อ๋อ โอ้โห พอ พอ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งดูทรงกดบัด เดี๋ยวโรยหอมลงไปเลยครับ นี่แบบนี้เลย เอา
ตำบ่
ตำเลย เดี๋ยวเบิ่งเนาะ โอ้ นี่แหละของแท้ เอาลองดู ชิมมึงดู เป็นไง
ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
มาพี่น้องเบิ่งครับ อุ้ย หอมๆ เลย มาครับบาดเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยครับ หอมๆ เลย เบิ่งพี่น้อง
หอมครับ
หอมด้วยเห็ดด้วยนะ
หอมเห็ด
หอมเห็ด โอ้ย คักเลย มาพี่น้องบาดเนี่ย บรรยากาศฝนกำลังสิตกครับ แลงวันอาทิตย์บ่บอสมื้อนะ
แม่นครับ
ฝนมาแล้ว ตั้งเค้ามาแฮงแล้วครับ ซิกไปบ้านเดื่อมื้อนะ ไปบ้านเดื่อ อำเภอท่าบ่อ แม่นบ่
แม่นครับ
นึ่งก็หอมคือกัน นึ่งมันจะหอมแบบว่า หอมนุ่มๆ กว่ากัน คิดว่าเด้อพี่น้อง นี่ใบหยัง
ใบอัน
หือ หือ ใบหยังก่อ ใบมะรุม บ่แม่นใบดอกแคเด้อหล่าเด้อ ใบมะรุม คือจั่งบ้านเฮากับผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่ม นี่เป็นบรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านครับ เลี้ยงงัวไว้แม่นบ่บอส
แม่นครับ
หัดให้ล่ามงัวแล้วมื้อนี้ มันบ่ เอา สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค่งๆ ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดมื้อนะครูบา มื้อนี้ฟ้าเหลี่ยมแฮงครับ มาเป็นบาทเป็นบาทนะ
สุดยอด สุดท้ายมื้อเดียว
สุดท้ายแล้วก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเบิ่งแยงแบบเค่งๆ สตูดิโอ
แม่นครับ
ตลอดไปครับ อย่าถิ่มอย่าปากัน เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์นำ ถ้าเป็นไปได้ฝากกดแชร์ออกไปนำ เป็นกำลังแฮงใจเนาะบอสเนาะ
แม่นครับ
สร้างขึ้นด้วยหัวใจครับ คลิปใดหรือวาจาใดในแต่ละคลิปที่ผ่านๆ มา ถ้าผิดพลาดอีหยังออกไป ต้องขอโทษขออภัยไว้นำครับ ให้ห่อให้พร้อมนะ ให้ห่อให้พร้อม
นี่บ่
ครับ